กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นกองทุนที่ดำเนินการโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนให้กับสมาชิกกู้ยืมไปในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำเพื่อที่จะเอาไปสร้างอาชีพสร้างรายได้นะเราก็จะมีเงินอุดหนุนเพื่อไปพัฒนาศักยภาพให้กับสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเอาไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับสตรีที่มีปัญหาในระดับชุมชนในพื้นที่นะครับแต่นี้ปัญหามันก็เกิดขึ้นจากหลายๆสมาชิกเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใช้เงินคืนได้เขาเรียกว่าหนี้เกินกำหนดชำระโดยปัจจัยที่ทำให้ไม่สามารถที่จะมาชดใช้หนี้ที่ยืมไปได้เนี่ยก็อาจจะกู้ยืมไปโดยผิดวัตถุประสงค์หรือว่ากู้ยืมไปประกอบอาชีพแล้วยังไม่มีความชำนาญก็ทำให้ไปต่อไม่ได้ปัจจัยพวกนี้มันเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดหนี้เกินกำหนดชำระโดยจังหวัดนครสวรรค์เรานะในย้อนหลังสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีหนี้เกินกำหนดชำระอยู่ถึงยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ในอันดับท้ายๆของระดับประเทศเลยนะครับ ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยในส่วนของจังหวัดนครสวรรค์ที่เราทำลดจากหนี้เกินกำหนดชำระ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เราเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ โดยความร่วมมือกันจากทุกภาคส่วนตั้งแต่คณะทำงานระดับจังหวัดระดับอำเภอโดยท่านนายอำเภอพนักงานอำเภอไปจนถึงระดับตำบลโดยคณะกรรมการขับเคลื่อนปัจจุบันนี้เราใช้มาตรการตามนโยบายของกรมการพัฒนาชุมชนแล้วเราก็มาใช้นโยบายในเรื่องของการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องนะคะเราได้รับความอนุเคราะห์จากทางศาลแขวงแล้วก็ศาลจังหวัดนะคะท่านได้กรุณามาร่วมมือทำให้เราได้ลดหนี้เกินกำหนดชำระไปนะคะเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นความร่วมมือกันจากทุกภาคส่วนนะคะแล้วก็เราก็คงจะต้องขับเคลื่อนงานอันนี้ต่อไปเพราะว่าไม่มีการนำเงินกลับมาคืนกองทุนเนี่ยเราก็จะไม่มีเงินกองทุนหมุนเวียนให้กับผู้ที่เป็นสมาชิกสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้นะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะดำเนินนโยบายขับเคลื่อนในเรื่องต่างๆได้อันนี้ก็เป็นการที่เราช่วยกันในการแก้ไขปัญหาณตอนนี้ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอไผ่สาลีได้เห็นชอบโครงการจำนวนงบประมาณ เก้าแสนหกหมื่น บาท โดยในการดำเนินงานในการพิจารณาของคณะอนุกรรมการกำหนดวิธีการแนวทางต่างๆไว้นะครับ โดยสตรีในพื้นที่เนี่ยมีการกู้ยืมเงินในหลายๆจุด ก็เลยให้มีการพิจารณาไปถึงการพิจารณาของกองทุนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องดูว่ามีสภาพหนี้สินเป็นอย่างไร เพื่อให้มีโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในกลุ่มสตรีและได้เป็นการช่วยเหลือกับครัวเรือนต่างๆ ซึ่งก็จะมีตัวอย่างหลายๆตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าการพัฒนาบทบาทของสตรีในพื้นที่เนี่ยมีทิศทางและแนวทางส่งเสริมนะครับสนับสนุนสร้างให้ครอบครัวมีความสุขเพิ่มมากขึ้น
สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอไพศาลีมีลูกหนี้ หกสิบหก โครงการนะครับ เป็นเงินประมาณ สี่ล้านหกแสนสามหมื่น บาทเศษนะครับ เป็นหนี้ค้างชำระผิดนัดนะครับ ห้าสิบหก โครงการเป็นเงิน หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่น กว่าๆนะครับ ยอดหนี้ผิดนัดชำระหนี้ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเหลือยอดหนี้ แสนสองหมื่น บาทเศษนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับ ใช้หลักของในหลวงรัชกาลที่เก้า คือเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเข้าใจก็คือเรานะครับก็ต้องเข้าใจมาตรการต่างๆ ที่กรมการพัฒนาชุมชนมาให้สมาชิกลูกหนี้ศึกษาข้อระเบียบกฎหมายต่างๆนะครับ ส่วนเข้าถึงเราก็เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายสมาชิกลูกหนี้นะครับ ก็ได้ไปชี้แจงประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจให้ทางสมาชิกลูกหนี้ผิดนัดเนี่ยเข้ามาตรการต่างๆ บางกลุ่มก็มาชำระหนี้ยกกลุ่มก็มีปิดโครงการนะครับ เพราะว่าจะได้มีเครดิตในการกู้ต่อไป ส่วนการพัฒนานะครับ เราก็นำกิจกรรมต่างๆ ที่เราขับเคลื่อนที่ประสบผลสำเร็จนะครับ มาพัฒนาต่อยอดให้ลูกหนี้ตระหนักวินัยของลูกหนี้ในการชำระก็ทำให้หนี้ของอำเภอไพศาลีลดหนี้จาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยเหลือ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ